โอ้คุณนายลืมตาแล้วว่า เบบี โอ้เบบีลืมตาแล้วเหรอคะ โอ้ย ตาเอ เอ้า วันนี้วันที่3แล้วใช่ไหม อ้าววันที่3แล้วใช่ไหมที่หนูเกิดมา โอ้หนูลืมตาให้มาม่าดูแล้วเหรอ อัตตะแก อัตตะเอ อะยังไง อะยังไง อะ อะโหล ทำไมกินนมเหรอ กินนมแล้วยังไม่มีน้ำเหรอ อุ๊ ทำไมมองอย่างนั้นน่ะ นี่นี่นี่ตาขวางด้วย ตาขวางด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ FC เยอะนะเราอ่ะ อ๋อดูปากเขาสิ เหมือนเหวี่ยงตลอดเวลา ตัวยาวถึงนี่เลยนะถึง ตู้เลยนะคะ อโย ตื่นเช้ามากเลยนะ เอาหลับตาหาวหาว ยิ้มเหรอยิ้มข้างเดียวด้วย ไปกินนมกันดีกว่า